สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเล่นหนังกันนะครับ ก็จะมา Review นะครับ หนังเรื่อง จริงๆไม่ใช่หนังหรอก รอบนี้เป็นแอนิเมชันนะครับ เป็นอนิเมะเรื่อง DanDaDan นะครับ Evil Eye นะ ก็คือเป็น DanDaDan ซีซั่น2นะครับ Evil Eye เนตรปีศาจนะ อนิเมะเรื่องนี้ก็จะเหมือนกับอนิเมะหลายๆเรื่องที่เข้าโรงช่วงนี้นะ ซึ่งไม่ใช่ The Movie จะเป็น เขาเรียกว่าจะเป็นตอนสุดท้ายของซีซั่นแรกกับ2ตอนแรกของซีซั่น2นะครับก็คือเดี๋ยวนี้อนิเมะมันทำแบบนี้บ่อยนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกคิเมสึโนะยายบะ คิเมสึโนะยายบะเนี่ยจะเป็นแทบทุกซีซั่นเลย พอจบซีซั่นใช่ไหมก็จะตอนสุดท้ายของซีซั่นแรกอะซีซั่นที่ฉายในทีวีซีรีส์กับ2ตอนแรกของซีซั่นต่อไปเนี่ยเข้ามาฉายในโรงนะ ซึ่งถามว่าผมดูไหมก็ดูนะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติใครแบบรอได้อะไรเงี้ยก็จะรอดูใน Netflix ก็ได้ หรือว่าจะรอดูในสตรีมมิ่งก็ได้ ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับโอเค เดี๋ยวมา Review ตัว DanDaDan Evil Eye กันก่อนนะ ก็อย่างที่เกริ่นไปนะว่าเป็นตอนสุดท้ายของซีซั่นแรกกับ 2 ตอนแรกของซีซั่นถัดมานะครับ ซึ่งความพิเศษของ DanDaDan Evil Eye เนี่ยก็จะมีการสัมภาษณ์ผู้กำกับกับ animator นะ หัวเรือใหญ่ของภาคนี้นะครับ ให้สัมภาษณ์ด้วย ถ้าใครเป็นแฟนเนี่ยก็ดูได้นะ ทั้งต้นและตอนท้ายนะ แต่ผมอ่ะไม่ได้ดูจนจบนะ เพราะว่าดูแค่อนิเมะก็ออกเลย ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนเลยว่าแบบผมเนี่ยค่อนข้างเทไปทางชอบมากนะครับ หลังจากที่ดูซีซั่น1เนี่ยผ่านทาง Netflix แล้วก็ตัว Muse Thailand นะครับ ก็ตอนแรกไม่ชอบ เพราะว่าผมว่าความโหดของเรื่องเนี่ยมันอยู่ที่ความกาวกับลายเส้น ผมว่าลายเส้นในมังงะมันยังให้ความ Impact มากกว่าตัวอนิเมะที่ผมดูนะ เพราะฉะนั้น DanDaDan เนี่ยผมจัดว่าเป็นเรื่องที่มังงะเนี่ยดีกว่าอนิเมะนะทีนี้พอไปดูซีซั่น2อะครับในโรงเนี่ยที่เป็น movie ที่จะ Review วันเนี้ยกลายเป็นว่าผมรู้สึกว่าเขามาถูกทางเว้ยเหมือนเขารู้ว่าเขาไม่สามารถสู้ลายเส้นวาดมือของอาจารย์ที่เขาวาดการ์ตูนได้อะเขาก็เลยเปลี่ยนเลยเหมือนต้องถามก่อนว่าเมะเนี่ยกับมังงะเนี่ยเมะเนี่ยมีข้อได้เปรียบอะไรเมะเนี่ยมันมีข้อได้เปรียบเรื่องภาพขยับได้ใช่ไหมครับภาพสีแล้วก็เรื่องเสียงใช่ไหมซึ่งอย่างที่บอกไปอะเรื่องภาพน่ะ Impact เนี่ยมันสู้ไม่ได้อะอย่างตอนที่แบบ Evil Eye มันปรากฏตัวตอนดูในโรงอะผมก็รู้สึกว่าผมก็ไม่ได้ Impact มากนะตอนที่มันหันหน้ามาแต่ว่าตอนอ่านการ์ตูนอะแล้วผมพลิกหน้าไปอะแล้วมันเจอมังงะพัดอะพลิกหน้าไปอะเราก็จะเห็นตัว Evil Eye อีกหน้าหนึ่งอะแล้วผมรู้สึกว่ามัน Impact อะมัน Impact กว่าตรงนั้นน่ะในเมะก็ยังสู้มังงะไม่ได้นะแต่ว่าไม่ใช่ว่าเมะไม่ดีนะคือภาพเมะมันดีมากๆแล้วถ้าจะโทษว่าใครผิดเรื่องเนี้ยต้องไปโทษอาจารย์ที่แม่งวาดดีวาดเก่งวาดสวยเกินไปเว้ยแต่ว่าในเมะทำได้ดีเต็มที่แล้วอันนี้ผมไม่ติด ทีนี้ถามว่าแล้วเมะมันไปสู้ได้ไง เมะเนี่ยมันจะมีเรื่องเสียงทุกคน เสียงเนี่ยผมว่าเขาคัดเพลงมาดีนะ เพลง background พื้นหลังอะไรเงี้ยคัดออกมาดี แล้วก็อย่างตอนไอ้หนอนยักษ์ออกมา ผมก็รู้สึกว่าเขาอะทำแสงสีอะมันได้อลังการดีเว้ย คือภาพอะผมอาจจะชอบมังงะมากกว่านะ แต่ต้องยอมรับว่าเรื่องแสงสีอะของไอ้ตัวหนอนอะมัน ในเมะอะมันทำมาได้ดีกว่ามากๆเลยครับ แล้วผมก็ชอบมากด้วย แล้วยังไม่พอนั้น ในมังงะเนี่ยมันจะมีเสียงเหมือนแบบว่าเสียงทำให้คนมันหลอนเว้ย ซึ่ง ถ้าอ่านมังงะเราจะไม่ได้ยินเสียงใช่ไหม ในเมะเรื่องนี้ทำมาได้ดีมากเลย เสียงที่มันคัดมามันดูหลอนจริงเว้ย มันจะอารมณ์บทสวดแบบ อะไรเงี้ย ซึ่งผมรู้สึกว่ามัน เหมือนคนทำเมะเขารู้แล้วว่าจุดเด่นของอนิเมะอะคืออะไรที่เอามาสู้มังงะ เพราะฉะนั้นเรื่องภาพเนี่ย เขาก็ทำมาได้ดีระดับหนึ่งแต่เขาไม่สามารถสู้มังงะได้เลย แต่เรื่องเสียงกับเรื่องแสงเรื่องภาพขยับได้ดีหมด แล้วก็ในมังงะ DanDaDan เนี่ยผมติดเรื่องเดียว ผมไม่ค่อยเข้าใจ ผมอ่านไปจนถึงตอนล่าสุดเลยนะ ตอนที่แบบจบเรื่องไข่เรื่องอะไรไปแล้วอ่ะ ผมยังไม่ค่อยเข้าใจท่าโอคารุนเลยเว้ยที่มันแบบเป็นท่าเหมือนก้มลงแล้วยกมือผมเพิ่งมาเข้าใจตอนดูอนิเมะภาคนี้เองว่าอ๋อขามันเทพมากใช่ไหมมันวิ่งเร็วมันเหมือนแบบย่อเร็วๆแล้วเอามือเหมือนมันต่อยเป็นอัปเปอร์คัตเว้ยผมเพิ่งเข้าใจเพราะว่ามาดูเมะเรื่องเนี้ยผมรู้สึกว่า เมะเนี่ยเขาตอบโจทย์มากเลยครับไม่ว่าจะเป็นฟิลเลอร์ที่ใส่ขึ้นมาหรือการทำภาพที่อธิบายฉากบางอย่างที่มังงะมันอาจจะสื่อไม่ถึงคนบางกลุ่มอย่างเช่นผมเป็นต้นนะ สรุปคือเมะเรื่องเนี้ยดีมากครับโคตรดี แนะนำให้ไปดูนะแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะออกโรงหรือยังนะถามว่ามีขัดใจไหมก็มีอยู่เรื่องนึงนะแต่จะเรียกว่าแบบความผิดอนิเมะก็ไม่ใช่อาจจะเป็นความผิดผมเองที่ผมจังไรอะนะ เพราะว่าในความสามารถหนึ่งของตัวไอ้หนอนยักษ์อะไอ้ตัวโอโรจิอะ มันจะมีความสามารถหนึ่งคือมันพ่นเมือกออกมาจากปากได้เว้ยแล้วมันจะเป็นเมือกเหนียวๆอะ ทีเนี้ยตอนอ่านมังงะมันเป็นขาวดำเนาะผมก็จินตนาการว่าไอ้เมือกนั้นน่ะมันเป็นสีขาวเว้ยเป็นตามแบบตามมังงะที่มันลงสีมาเลยเป็นสีขาว ซึ่งผมอะคิดเอาเองนะผมอาจจะจังไรเองก็ได้ผมอะคิดว่าอาจารย์อะตั้งใจแบบทะลึ่งอะแบบกวนว่าแบบมันเป็นหนอนแล้วมันก็พ่นน้ำเมือกสีขาวอะไรอย่างเงี้ยแต่ในเมะอะมันเป็นสีส้มทุกคนแล้วผมก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะมันขัดกับจินตนาการที่กูเคยอ่านนะ ทั้งที่จริงๆอ่ะไม่ใช่ความผิดเมนะอาจจะเป็นความผิดผมเองที่ผมเป็นคนจังไรนะครับ มีแค่นั้นเลยนิดเดียวอย่างอื่นดีหมดเลยครับ แล้วก็คนที่กังวลว่าจะจำซีซั่นแรกไม่ได้อะครับไม่ต้องกังวลนะเพราะว่าผมว่าเมะอันเนี้ยปานีกว่าคิเมสึโนะยายบะเยอะเพราะว่าเขาอะเหมือนตัด recap ของซีซั่น1อะที่เราควรรู้เราจำได้อะมาใส่ให้ด้วยเพื่อให้แบบเหมือนเรา recall ได้ว่าซีซั่น1อะมันเป็นยังไงบ้างก่อนจะเข้าเรื่องซีซั่น2นะครับ อ๋อที่สำคัญคือผมไปดูพากย์ไทยมานะพากย์ไทยเนี่ยแม่งโคตรดีดีจริงๆทุกคน พี่ปายอ่ะพี่ปายรีวิวแมนอ่ะพากย์เป็นตัวจิจิไอจิจิอ่ะผมรู้สึกว่าโหพากย์โคตรดีฮาฟูอย่างชอบนะไปดูกันได้ครับทุกคนแนะนำนะครับ
ฮาฟู